ประเทศไทยไม่เคยเป็นฝ่ายริเริ่มหรือรุกรานแต่อย่างใด แต่ประเทศไทยจะไม่ยอมให้มีการล่วงละเมิดอธิปไตย รัฐบาลขอยืนยันว่าประเทศไทยจะดำรงความมุ่งมั่นสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของชาติ
ทางทีมข่าวมีการเตรียมข้อมูลเตรียมสไลด์เอาไว้ที่จะรายงานสถานการณ์ล่าสุดนะครับแต่ว่านอกเหนือจากหน้างานเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอาจจะสนใจเรื่องของการสื่อสารเป็นพิเศษก็คือว่าจากฝั่งเราเนี่ยเราก็มองการเริ่มต้นประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีทางฝั่งเราได้มีความพยายามในการที่จะพูดคุยหรืออาจจะมีประเด็นอะไรอยู่บ้างแต่ทางนู้นน่ะยิงก่อน ประเด็นต่างๆเหล่านี้กลับไม่ได้ถูกนำเสนอในสื่อต่างชาติมากนักในขณะเดียวกันครับมีสื่อต่างชาติอย่างน้อยสิบสื่อเนี่ย เริ่มต้นในการไฮไลท์ข่าวเป็นที่เรื่องของฝั่งไทยมีการใช้ยิงมีใช้ เอฟ สิบหก ยิงอย่าง ซี เอ็น เอ็น เนี่ยใช้คำว่า Thailand Launch Air Strike on Cambodia ก็เป็นเหมือนกับฝ่ายไทยเปิดฉากปฏิบัติการทางอากาศกับกัมพูชา ขณะเดียวกันอัลจาซีเราะหรือว่าอัลจาซีราเนี่ยบอกว่า Thailand Launch Air Raid along Cambodia border after daily clash ก็เป็นฝ่ายไทยเนี่ยปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ กับฝั่งกัมพูชา อย่างน้อยครับณตอนนี้เวลานี้เนี่ยมี บี บี ซี Guardian ซี เอ็น เอ็น เอ บี ซี Al Jazeera Sky News เอ บี ซี News Reuters Nikkei Asia แล้วก็ Straits Times มีการพาดหัวในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากไม่ไม่มีการแก้หรือไม่มีการสื่อสารที่ดีมากนัก ในสายตาประชาคมโลกเนี่ยบางครั้งบางทีถ้าเขาตามข่าวไม่ละเอียดหรืออาจจะมีใจเอ็นเอียงเนี่ยอาจจะมองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นชาติใหญ่ รังแกชาติเล็กอันนี้ดอกจันเอาไว้ก่อนทางฝั่งเราต้องทำการบ้านเอาละที่ผมเล่าเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยท่านทูตท่าน อดีตทูตท่านรัฐมนตรีต่างประเทศท่านศรีศักดิ์เนี่ยไปฟ้องตามอนุสัญญาออตตาวาหลายวันก่อน วันนี้ท่านอธิบดีกรมสารนิเทศโฆษกกระทรวงการต่างประเทศออกมาชี้กันอีกทีหนึ่ง ขณะเดียวกันครับ แม้ว่าเราจะมีการฟ้องในเวทีไปฟ้องในโลกแต่การข่าวยังเป็นสิ่งที่ผมเองแล้วก็หลายคนที่เฝ้าสังเกตการว่าเราจะสู้เขาได้ไหม แน่นอนนะครับเขาก็อาจจะมีบางชาติที่หนุนหลังเขาอยู่ทีนี้มาดูสถานการณ์ล่าสุดกันครับว่าไล่เรียงกันมายังไงกันบ้างจุดที่มีการปะทะกันตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ ก็มีที่อุบลก็จะเป็นที่ช่องอานม้า ศรีสะเกษห้วยตามาเรีย สระแก้วนะครับหนองยาแก้วควบคุมพื้นที่ได้แล้วนะครับขณะที่เราก็เตรียมวางรั้วลวดหนามที่หนองยาแก้วที่บ้านหนองจานสองที่ก็แอบหวั่นอยู่ในใจ ถ้าเราวางลวดหนามแล้วทางฝั่งนู้นยังเข้ามาตัดเข้ามาวางระเบิดได้อีกเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าคราวนี้ เราเหมือนกับว่าตามเส้นเนี่ย เราเข้าไปคุมพื้นที่ลึกกว่าเดิมมองในแง่ดีคือเราเข้าไปในลึกกว่าเดิมแต่ว่ายังเหมือนกับว่าใช้รั้วลวดหนามอยู่แต่เอาละตามสถานการณ์ชายแดนมันอาจจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือมากกว่านี้ไม่ได้อันนี้พอทำเนากันก่อนอีกจุดหนึ่งก็คือที่ สระแก้วนะครับหนองยาแก้วได้แล้วรั้วลวดหนามได้แล้วบุรีรัมย์ที่สายตะกู ที่บ้านกรวด อันนี้คือหลักๆในจุดที่มีการปะทะกันแล้วก็มีกิ๊กกักกันไปมาขณะเดียวกันครับ ความเสียหายของเราเนี่ย ตัวเลขล่าสุดนะครับทหารบาดเจ็บอยู่ที่หนึ่ง เสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บสิบห้าจากสิบสามเป็นสิบห้า กระเช้าเนิน สามห้าศูนย์ ตาควายที่ผ่านมาเนี่ย คือในตามแนวชายแดน สี่ห้า ปราสาทคราวที่ผ่านมาที่มีการปะทะกันชุดใหญ่ ดูเหมือนว่าตาควายของเราเนี่ยถูกสั่งให้หยุดก่อน และแม้ว่าเราจะคุมสถานการณ์ได้แต่ข้างในเนี่ยยังมีคนของเขาอยู่ จุดสูงข่มเราไม่ได้ตอนนี้เรายึด เนินสามห้าศูนย์แล้วก็พื้นที่ในการขึ้นได้แล้วอันนี้มองในแง่ดีคือได้จุดสูงข่มเข้ามา ป้องกันฝั่งนู้นขึ้นมาปฏิบัติการได้ขณะเดียวกันครับเรามีการทำลายอาวุธหนักตรงข้ามช่องอานม้านะครับซึ่งเป็นอาคารสแกมเมอร์ร้าง แล้วก็มีการยิงจัดการที่ฐานยิงปืนใหญ่ตรงข้ามปราสาทตาควายอันนี้หลักๆที่เราสามารถที่จะจัดการได้มากกว่านี้ที่ไม่ได้เป็นข่าวว่ากันมาอีกทีหนึ่งขณะเดียวกันความท้าทายที่มองไปข้างหน้าคืออะไรครับเราได้มีการมีข้อสั่งการจากนายกรัฐมนตรีวันนี้นายกรัฐมนตรีมีการประชุมกันอยู่ สองวงใหญ่ๆประชุมสภาความมั่นคงท่านนายก ท่านปลัดมหาดไทยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านผู้นำเหล่าทัพยืนเป็นแผงเรียง ท่านนายกมีการแถลงปฏิบัติการทางการทหารทุกกรณี ยืนยันปกป้องอธิปไตยดูแลความปลอดภัยประชาชนสื่อสารเน้นกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศวันนี้มีครับ ท่านวินไทยออกที่ผ่านมาสองสามรอบแล้ว ท่านเอ่อ ท่านรัฐท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศวันนี้ก็ได้มีการชี้แจงกันไปแล้ว อย่างที่ผมบอกน่าสนใจก็คือในแง่ของการข่าว ทีนี้นักข่าวก็มีตอนนึงอ่ะถามนายกรัฐมนตรีว่าท่านนายก จะทำยังไง ทางฮุนเซนเนี่ยออกมาบอกว่าฝั่งเรามีการเริ่มโจมตีก่อน ท่านนายกแหมผมก็เสียดายนิดหนึ่งท่านนายกไม่ได้ยืนยันเนี่ยท่านบอกว่ายังไงแล้วข้อมูลของเราก็ถูกต้องนานาชาติก็ต้องเชื่อฝ่ายเรามันก็เลยไม่มีวรรคทองไทย Prime Minister Confirm มันควรจะต้องมีประโยคแบบนี้ออกไปแต่มันยังไม่มีไม่ว่ากันแต่ว่าท่านโต้งท่านท่านโฆษกเองก็ได้มีการแถลงออกมาชี้แจงในตอนท้ายขณะเดียวกันฝั่งนู้นก็ยังไม่ยอมก็เปิดเผยภาพท่านนายก กับภรรยาท่านนายกกับฝั่งผู้ว่าจังหวัดไพลินภาพนั้นก็ถือว่าก็พยายามที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของนายกรัฐมนตรีทีนี้เทียบศักยภาพ แสนยานุภาพของเราระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย คือมองเรื่องศักดิ์ของสงคราม มันเทียบกันแทบจะไม่ได้ ฝั่งเราครับเรามีกำลังพล หกแสนหกพันแปดร้อยห้าสิบ นายทางฝั่งนู้น สองแสนสามหมื่น หนึ่งพัน นาย อากาศยาน สี่ร้อยเก้าสิบสาม ลำทางฝั่งนู้น ยี่สิบห้า เฮลิคอปเตอร์ครับกองบินปีกหมุน สองร้อยหกสิบห้า เจ็ด รถถังครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ที่นู่น สี่พันเจ็ดร้อย ปืนใหญ่ หกร้อยสามสิบเก้า กระบอก สี่ร้อยหกสิบ ทางฝั่งนู้นปืนใหญ่ก็ไม่น้อยนะครับผมไม่แน่ใจว่า เอ่อ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นเทคโนโลยีเก่าของรัสเซียเนี่ยรวมอยู่ตรงนี้ด้วยหรือเปล่า มันอาจจะไม่ไม่แม่นที่จะยิงส่วนที่เป็นเป้าหมายทางการทหารแต่ว่ามันเกือบจะเป็นกระสุนลูกปลายแต่มันเป็นจรวดลูกปลายครับยิงแล้วครอบคลุมน่ากังวล เรือครับ หกสิบแปดของเขามียี่สิบ ศักดิ์ทางการทหารเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยมันมันเทียบกันแทบจะไม่ได้แต่ความความยากลำบากในสงครามสมัยนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องของความชอบธรรมในการดำเนินการในการจัดการ ของเราก่อนที่จะมีการส่งเฮลิคอปเตอร์ก่อนที่จะมีการส่ง เอฟ สิบหก ลงไปเนี่ย มีการแถลงก่อนมีการบอกก่อนนะครับว่าเพื่อ เป็นการป้องกันตนเองเป็นการทำลายที่มั่นทางการทหารของเขา แบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะตามหลักก่อนที่จะมีการดำเนินการสงครามใดๆต้องมีการประกาศต้องมีการแจ้งถ้าไม่แจ้งเดี๋ยวจะมีปัญหาในเชิงของเอ่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็จากนานาชาติได้แต่ถ้ามีเหตุผลเพื่อเป็นการป้องกันตนเองก็ก็มาแจ้งในภายหลังซึ่งเราก็คงจะต้องใช้เหตุผลในลักษณะนี้อ่ะเดี๋ยวฟังประเด็นต่างๆของนายกรัฐมนตรีกันครับ
รัฐบาลขอยืนยันว่า ประเทศไทยจะดำรงความมุ่งมั่นสูงสุด ในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของชาติ ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และสิทธิในการป้องกันตนเองโดยชอบธรรม และในวันนี้ ได้มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ โดยมีมติยืนยัน ว่ารัฐบาลจะดำเนินการตามมติสภาความมั่นคงแห่งชาติ ก็คือ จะมีการปฏิบัติการทางทหารในทุกกรณี ตามเงื่อนไขของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่คือจุดที่เป็นการยืนยันที่แข็งขันแข็งแรงที่สุดนะครับ ในเชิงการเมืองก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากที่สแกมเมอร์รัฐบาลนี้ยังลุยไม่ได้ถึงแก่น เรื่องของปัญหาน้ำท่วมภาคใต้ยังลุยไม่ได้ดี กลับมาที่เรื่องของกระแสชาตินิยมก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทางถนัดแต่เอาเป็นว่าถ้าลบเอาเรื่องประเด็นการเมืองทิ้งเอาไว้ นี่คือสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่เราคิดว่าน่าเป็นห่วง